ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเลย เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด เมืองเลย เมืองแห่งสัจจะและมิตรไมตรี ประเพณีวัฒนธรรมอันล้ำค่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง พร้อมสนับสนุนการศึกษา สร้างอนาคตที่ยั่งยืนแก่เยาวชน ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเลย ดินแดนแห่งสัจจะและมิตรไมตรี ผู้คนใจดี เด็กน้อยก็เป็นตาฮักก็ค่ะ
การศึกษาเป็นรากฐานของการพัฒนาพลเมืองของประเทศ การจัดกิจกรรม Active Learning เป็นนวัตกรรมสำคัญในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ให้เรียนดี มีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง จึงได้ดำเนินการขับเคลื่อน การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างเป็นระบบ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ Active Learning บูรณาการกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นไทยเลย เป็นการพัฒนาผู้บริหารและครู สามารถจัดการเรียนรู้ แบบ รู้ลึก รวมใจ รวมพลัง สร้างสรรค์ เพื่อสร้างนักเรียนให้เป็นนักนวัตกร ที่มีคุณธรรม รักความเป็นไทย และมีความพร้อมในการเป็นพลเมืองของไทย
ก่อสร้าง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง จึงมุ่งมั่นสร้างการศึกษาเพื่ออนาคตที่ดีกว่า สร้างเยาวชนให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะในการอยู่ร่วมกับสังคมโลกได้อย่างมีความสุข
เป็นลวดลายไทยค่ะ และผลงานชิ้นสุดท้ายได้รับรางวัล